สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆไปทำงานด้วยกันค่ะทุกคน เขาปั่นเร็วมาก เห็นจันทร์ไหมคะทุกคน เห็นแต่แสง เพราะว่าขี้เมฆเยอะ โอ้โห มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เห็นว่าลมไม่แรง บรรยากาศโอเคก็เลยขึ้นค่ะ ไม่ได้ลงคลิปมาสองสามวัน ไม่มีคลิปจะลงค่ะพี่น้อง รถทำอะไรเนาะตรงโน้น แสงไฟสว่าง รถเยอะนะคะวันนี้ <laughs> เช้าวันจันทร์ สวัสดีนะคะสวัสดีเช้า เริ่มอาทิตย์ใหม่ของ สัปดาห์นะคะทุกคน ทำงานค่ะทำงาน โทรศัพท์อาจจะงอกๆแงกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทางเก่าทางเก่า ไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็เฮ็ดงานเด้อค่ะ บรรยากาศเริ่มดีขึ้นนะคะ อากาศเริ่มดีขึ้น ถ้าฝนไม่ตกเมฆไม่เยอะนี่ก็ เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะตีห้า ร้องเพลงอะไรดีคะ คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นน้ำหน้า ดูจักรยานคันโน้นค่ะ ปั่นเร็วมาก นั่นขนาดจักรยานธรรมดานะคะ เขาปั่นประมาณ เอ่อ ความเร็วอยู่ประมาณ เอ่อ สามสิบ สามสิบสอง ของเรานี่แค่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ดูละอองมันขึ้นตรงนี้ค่ะทุกคน เขาขุดทำท่อนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหนึ่งท่านที่อยู่กับแอดนั้นนะคะ ขอให้ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ แอดก็ลงแล้วค่ะ ถึงที่ทำงาน เพราะว่า โอ๊ะ เพิ่งมาขึ้นตรงกลางทางนะคะทุกคน ไม่ได้ขึ้นมาจากบ้าน ขอบคุณนะคะที่เกิดเลิฟให้ รถเขาเลี้ยว เราก็เลี้ยวตรงนี้เหมือนกันค่ะ รถเพื่อนร่วมงานนะคะทุกคน ถึงที่ทำงานโดยปลอดภัยนะคะ รถ รถมาส่งของ สองคันเลย จอดจักรยาน โทรศัพท์อาจจะงอกงอกแงงแงงนะคะทุกคน น้องอีม สวัสดีนะคะ ตั้งโทรศัพท์บนตะแกรงรถหน่อย ใครอะแม่หมี น้องกวาง คุณซูสี สวัสดีนะคะ เดี๋ยวแอดก็ลงแล้วค่ะ ถึงที่ทำงานแล้ว ที่อื่น ต้องล็อกกุญแจรถก่อนนะคะ อุ๊ย อากาศเย็นน้ำมูกก็ไหล มอนแฟมิง ตั้งตรงไหนดีเนาะ <laughs> เอาให้ได้สิบนาทีอีกสามนาที <laughs> กี่โมงแล้ว ตีห้า ตีห้ายี่สิบสองนาที เข้างานตีห้าครึ่งนะคะ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไปด้วยกันค่ะ อาจจะปิดเสียงนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเปลี่ยนเสื้อผ้าในนี้ด้วย ขอตั้งไว้นะคะ ไม่มีอะไรให้ชมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ตั้งไว้ให้ได้สิบนาที ขอปิดเสียงนะคะ ขึ้นไปเอากาแฟด้วยกันค่ะทุกคน เปลี่ยนกางเกงเสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียว นายช่างสวัสดีจ้า ที่ทำงานค่ะ ข้างใน ตรงนี้ทำไส้กรอกนะคะ ตรงนี้ ทำไส้กรอก อันนี้ก็เป็น เป็นแคนทีน เป็นห้องครัวเนาะ นี่ก็กาแฟ ขาดไม่ได้คือกาแฟค่ะ ตอนเช้า เพื่อนร่วมงาน แอด แล้วก็มาถ่าย ถ่ายลงไอ้นี่ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะคะ ลงแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณช่าง ขอบคุณน้องอิม ขอบคุณแม่หมีนะคะ ขอบคุณคุณซูสีนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you to everyone.